สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็พบกันกับรวย Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรเด่นหลักสิบบน ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่จะคำนวณให้ชมกันเป็นแนวทางของวันที่ สิบหก เมษายน ปี หกห้า นะครับ ก่อนที่เราจะรับชม คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ชมที่เข้าใจในสูตรแนวทาง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดกันเลยเนาะ อันดับแรกเลยนะครับก็จะใช้เลขที่ออกตั้งแต่งวดนี้นะครับ นั่นคือ สอง สาม ห้า นะครับ และเราจะใช้ สอง ตัวล่างนะครับนำมาคำนวณนะครับ สูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับที่ออก ศูนย์ หก แปด นะครับตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก็เราจะใช้งวดนี้มาคำนวณนะครับ เรามาดูกันนะครับ ใช้หลักสิบบนนะครับบวกกันหนึ่งครั้งนะครับบวกกับหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับและสุดท้ายบวกกับห้าคงที่นะครับวิธีคิด สูตรหลักสิบสูตรนี้นะครับ ก็เรามาบวกกันได้เลยนะครับสามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับห้าคงที่นะครับเป็นหก นะครับ อ่าหกตรงนี้นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับซึ่งเราจะใช้เลขเด่นสองตัวนะครับ เป็นตัวเด่นหลักสิบบนนะครับ ก็จะได้เลขเด่นนะครับนั่นคือสอง หก เจ็ดนะครับอ่าหก เจ็ด เรามาดูกันนะครับเลขที่ออกถัดจากสอง สาม ห้านะครับ อ่านั่นก็คือศูนย์ หก แปดนะครับ เลขออกศูนย์ หก แปด นี่เลยครับ ก็ เข้าที่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับนี่เด่นหลักสิบสองตัวนะครับ ตัวที่เข้านะครับนั่นคือหกมาในหลักสิบนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นงวดแรกที่เข้า ต่อกันเลยงวดที่สองนะครับอันนี้ผมจะคำนวณย้อนหลังให้ดูกันก่อนนะครับ เราจะได้รู้สถิติสูตรอันนี้นะครับ ก็ นำหลักสิบบวกกับหลักสิบล่างนะครับและบวกกับห้าคงที่นะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าคงที่เป็นสี่นะครับสี่นับเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นห้านะครับเด่นหลักสิบ ที่สี่ ห้านะครับออกหนึ่ง ห้า เก้าเห็นไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งก็เข้านะครับที่ตัวนี้นะครับ มาในหลักสิบบนนะครับ อ่า ก็งวดที่สองนะครับต่อมางวดที่สามนะครับก็นำห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกกับห้าคงที่นะครับ มาเป็นเก้าเนาะเก้านับเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นศูนย์นะครับ ก็อ่ะ จะเลขเด่นนะครับนั่นคือเก้า ศูนย์นะครับเลขออกสาม ศูนย์ แปดนั่นเองนะครับ ก็ตัวที่เข้านะครับ นั่นคือตัวนี้นะครับ มาในหลักสิบบนนะครับ ก็สามก็ติดกันเลยนะครับ ต่อที่งวดที่สี่ครับศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกกับห้าคงที่นะครับเป็นแปด แปด เก้านะครับจะได้เลขเด่นแปด เก้าที่หลักสิบ เลขออกนะครับนี่นะครับ ถัดจากสามศูนย์แปดนะคือห้า เก้า เจ็ดนั่นเองนะครับ เลขออกห้า เก้า เจ็ดซึ่งก็ยังเข้าอยู่นะครับตัวที่เข้านั่นคือเก้านะครับ อ่าสังเกตดูนะครับมันจะมาที่ตัวนี้นะตัวที่สอง ต่อกันเลยงวดที่ห้านะครับก็จะใช้งวดนี้นะครับ เนี่ย อ่าเก้าบวกห้านะครับเป็นสี่ สี่บวกกับห้าคงที่นะครับเป็นเก้าเนาะเก้านะเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้าศูนย์นะครับเลขเด่นเก้าศูนย์ออกถัดจากห้าเก้าเจ็ดนั่นคือเก้าศูนย์ห้านะครับ ออกเก้าศูนย์ห้าซึ่งในงวดนี้นะครับงวดที่สี่มันติดมาถึงสองตัวนะครับนี่ติดมาถึงสองตัวกันเลยนะครับ ก็มาที่หลักร้อยและหลักสิบนะครับ นี่นะครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับ ต่อกันเลยนะครับงวดที่หกนะครับ ก็ศูนย์บวกศูนย์ และบวกกับห้าคงที่นะครับเป็นห้า นะเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นหกนะครับ ก็จะได้เลขเด่นหลักสิบนั่นคือห้าหก เลขที่ออกนะครับ อ่าออก วันนี้นะครับ แปดหกเจ็ดนะครับ แปดหกเจ็ดนะครับ ก็ยังเข้านะครับที่ ตัวที่สองนะครับ นี่ อ่าก็ หกงวดติดนะครับต่อมานะครับงวดที่เจ็ดอ่างวดที่เจ็ดก็นำหกตัวนี้บวกกับหลักสิบนะครับหกบวกศูนย์บวกกับห้าคงที่นะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มอีก หนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นสองเนาะหนึ่ง สองนะครับเลขที่ออกนะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับนี่ออกหก หนึ่งแปดถูกต้องไหมครับ หกหนึ่งแปดซึ่งก็ยัง ติดมาอยู่นะครับนี่ คือหนึ่งนะครับที่เข้าในหลักสิบบนนะครับในงวดล่าสุดนี้ซึ่งก็จะมาลุ้นกันนะครับ งวดที่แปดนะครับ งวดใหม่นี้นะครับก็เป็นงวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกห้านะครับก็วิธีคิดใช้หลักสิบบนนะครับมาบวกกับหลักสิบล่างและบวกกับห้าคงที่อีกครั้งนะครับ บวกกันได้เลยนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกกับห้าคงที่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดตัวนี้นับนับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนะครับก็จะมีค่าเท่ากับแปดนะครับ งวดใหม่นี้นะครับเราจะได้เลขเด่นหลักสิบบนนะครับนั่นก็คือสองเลขนี้นะครับเจ็ดและแปดนะครับซึ่งจะมาต่อได้อีกหรือเปล่านะครับสมาชิกลองพิจารณาเอานะครับซึ่งถ้าดูจากตามสถิติแล้วนะครับ สูตร ยังเดินดีอยู่นะครับก็ยังไม่พลาดนะครับ ส่วนเริ่มต้นตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก็สองตัวนี้นะครับก็จะติดมาที่หลักสิบบนนะครับ นี่นะครับก็ตามสถิตินะครับก็จะได้เจ็ดงวดติดนะครับ เด่นที่หลักสิบบนนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะได้ตัวเด่นแบบนี้นะครับก็มาลุ้นกันนะครับ งวดใหม่นี้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะมา ประกบครับจะประกบให้ดูกัน ครับ กบให้ดูกัน นั่นคือสูตรอันนี้นะครับสูตรเด่นสามตัวนะครับสูตรเก่าอันนี้นะครับก็งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบนะครับ คำนวณได้ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็ใช้หลักสิบโวลต์นะครับบวกกับแปดของที่นะครับสูตรอันนี้นะครับ เป็นสูตร เดินจริงนะครับก็ลงให้ดูทุกงวดอยู่แล้วนะครับสำหรับสูตรอันนี้นะ ทีนี้มา ประกบนะครับประกบดูกันนะครับ กับสูตรอันนี้นะครับเด่นเจ็ดแปดนะครับ อ่าเจ็ดแปด มาจับกับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็เราจะได้คู่โตนะครับซึ่งอันนี้ มัน อ่ามันเด่นอยู่นะครับมันเด่นที่หลักร้อยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับช่วงหลังมันจะ มาที่หลักร้อยนะครับซึ่งมันจะเข้าแบบนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากสถิตินะครับก็จะเด่น หนึ่งร้อยสิบนะครับเด่นที่หนึ่งร้อยสิบ ก็จะมี อ่า เห็นไหมครับ บางงวดนะครับก็จะมาที่หลักหน่วยนะครับสำหรับสูตรเด่นสามตัวอันนี้ ก็จะจับเป็น คู่โต๊ดให้ชมกันนะครับก็จะได้ที่หกคู่นะครับ ก็คือคู่นี้นะครับเด่นคู่แรกนะครับก็จะมีคู่เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่ง ก็จะมีแปดนะครับ แปดเก้า แปดศูนย์และแปดหนึ่งนะครับ เราจะได้คู่โตนะครับที่หกคู่นี้ครับ ก็เป็นคู่เด่นนะครับคู่เด่นงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับ ก็ จะมาต่อได้อีกหรือเปล่านะครับสมาชิกต้องพิจารณาเอานะครับ ก็ จะมาไหมนะครับก็เอาไปพิจารณากันนะครับ ก็จะเด่นที่หกคู่นี้นะครับถ้าเราจะยึดตามสูตรนะครับยึดตามสองสูตรนี้นะครับ และสูตรอันนี้ครับสูตรเด่นนะครับก็มีอีกสูตรนะครับ นี้ ก็พอไม่ได้คิดนะครับก็สูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับเป็นสูตรเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับอ่าเรามาดูกันสถิติสูตรนี้นะครับเริ่มเดินแต่งวดนี้นะครับเป็นงวดแรก ก็คำนวณได้ที่ศูนย์หนึ่งนะครับก็เข้าที่ตัวนี้นะครับ มาที่หลักหน่วยนะครับต่อมางวดที่สองนะครับ เด่นสามสี่นะครับก็เข้าที่ตัวนี้นะครับในหลักสิบ ต่อมางวดที่สามนะครับเด่นศูนย์หนึ่งก็เข้าที่ตัวนี้นะครับมาในหลักร้อยนะครับ มันจะเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ ก็ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับก็งวดที่สี่นะครับเด่นหนึ่ง สองนี่ครับ อ่าก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ อ่างวดนี้สูตรอันนี้นะครับก็ปรับจากสูตรเด่นหลักร้อยนะครับที่เด่นหกตัวนะครับสูตรนั้นนะครับ มันหลุดไปอยู่หลักสิบนะครับ หลุดไปอยู่หลักสิบ ก็อ่ะก็ถ้าเป็นสูตรเด่นขึ้นมานะครับสองตัวนะครับที่สองตัวนี้อ่าเรามาดูกันนะครับ สาม สี่นะครับก็เข้าที่ตัวนี้นะครับมาในหลักร้อย อ่าก็จะมี ห้าอ่าสี่งวดติดนะครับนี่มันจะมาที่หลักร้อยนะครับ นะครับ แล้ววันนี้นะครับห้า หกก็ ไปอยู่หลักหน่วยนะครับ ก็ยังเข้านะครับ ก็ทำเป็นสูตรเด่นนะครับสองตัว ก็งวดนี้นะครับเจ็ด แปด ก็เข้าที่ อ่าก็มาทั้งสองตัวกันเลยนะครับงวดที่ออกอ่างวดนั้นนะครับแปด หก เจ็ดนะครับเห็นไหมครับก็ติดมาถึงสองตัวนะครับและงวดล่าสุดนะครับออก หก หนึ่ง แปดนะครับก็ยังเข้านะครับที่เลขแปดตรงนี้มาในหลักหน่วย ดูดีนะครับส่วนอันนี้นะครับมันจะ อ่ามาที่ หลักหน่วยนะครับช่วงหลังๆนะครับ นี่มันจะมาที่หลักหน่วยนะครับ และงวดใหม่นะครับ วิธีคิดใช้หลักร้อยนะครับ ร้อยบนนะครับบวกกันกับหน่วยบนนะครับและบวกกับสามคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราจะนับเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับ ก็มาบวกกันนะครับ นี่ครับหกบวกแปดนะครับเป็นสี่ สี่บวกกับสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดตัวนี้นะครับนับเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะมีค่าเป็นแปดนะครับเราจะได้เลขเด่นนะครับงวดใหม่นะครับนั่นคือ เจ็ด แปดซึ่ง สูตรอันนี้นะครับ สูตรเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยสองตัวนะครับก็ ชนกันนะครับชนกัน ชนกัน กับสูตรนี้นะครับสูตรเด่น หลักสิบนะครับนั่นคือเจ็ด แปดนี่ครับตัวเดียวกันนะครับชนกันที่เจ็ด แปดตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสอยู่นะครับที่จะมาในงวด ใหม่นี้นะครับก็คืองวดวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับก็สองสูตรนี้มันชนกันนะครับ ก็โอกาสที่ จะเป็นไปได้มันมีนะครับ อ่า ก็ สมาชิกต้องเอาไปพิจารณากันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ตามที่ ย้อนหลังให้ดูกันนะครับก็จะเดินมาแบบนี้นะครับ ก็กี่งวดติดนะครับนี่ เก้างวดนะครับ สำหรับสูตรเด่นอันนี้นะครับ เดินมาได้เก้างวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบอ่างวดที่สิบแล้วนะครับงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน อ่าเราชอบสูตรไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นนะครับ อ่าก็ฝากไว้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น อ่าสูตรปักหลักนั่นเองนะครับก็เด่นเจ็ด แปดนะครับก็อันนี้นะครับที่ จับ ประกบให้นะครับ ก็จะได้คู่โตนะครับ ซึ่งมันอาจจะมาตรงๆก็ได้นะครับพวกนี้นะครับที่จับไว้ให้แบบนี้นะครับนี่ ของคู่นี้นะครับ ก็ ฝากเป็นแนวทางนะครับของวันที่สิบหกเมษายนนะครับ อ่ะ ก็นี่ครับก็จะเด่นแบบนี้นะครับ ครับถ้าทั้งสองสูตรนี้เดินต่อแล้วก็ เราคิดว่าสูตรจะเดินต่อ อ่ะก็ อ่าเรา สามารถที่จะ ได้เด่นตัวเดียวนะครับเอามาประกบนะครับ อ่ะตัวเดียวนะครับเหลือแค่ตัวเดียวเอามาประกบใส่ได้เลยนะครับเราก็จะได้สามตัวโต๊ดนะครับสามตัวโต๊ด อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนตัวนะครับงวดนี้ ก็จะเน้นให้ไว้ที่ เจ็ดตัวนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งแปดตัวนี้คิดว่ามันไม่น่า จะมานะครับ ก็มันมาสองงวดติดไปแล้วนะครับ เลขแปดตัวนี้นะครับ หรืออาจไม่แน่มันครับอาจจะ มาได้ถึงสามงวดติดเลยก็ได้นะครับงวดนี้นะครับสำหรับเลขแปดตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเด่นนะครับแปดตัวนี้ ก็ใครชอบแปดนะครับนี่ เอาแถวนี้นะครับไปจับใส่ตัวเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจข้อมูลนี้นะครับแคปเก็บไว้ได้เลย ก็โอเคครับยังไงก็ถ้าถูกใจสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตาม และทุกกำลังใจที่ให้กันนะครับ และขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรวย Channel สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ